รอบชิงรอบชิง
Final จริงๆครับ final จริงๆสำหรับ Championship นะครับ Championship Street Fighter ในครั้งนี้ โอ้โหคุณอ้นเป็นครั้งแรกนะครับแต่คุณอ้นที่ได้ถอนหายใจ
เดี๋ยวเพิ่งไหนครับเดี๋ยวเพิ่งไหนครับ
หยอกล้อกันหยอกล้อกัน
ข้างหลังมีการพนันวางตังกันอยู่
คู่นี้จะเจอกันบ่อยครับใน PC แต่ยังไม่อยากมีใครเจอคุณต้นเท่าไหร่
ผมให้เล่นด้วยเล่นด้วย
ดูเดี๋ยวแล้วอ้าวว่าไงวงนอกวงนอก
ไอ้หนึ่งรอหนึ่ง
วงนอกว่าไง
รอหนึ่งวางตังก่อน
วางตังวางตัง อ้าว ผมไม่บอกได้คำเดียว เงินเรากินใจแต่ความสัมพันธ์เรายังอยู่ เงินเรากินใจแต่ความสัมพันธ์เรายังอยู่แล้วอย่าไปกลัวครับ
เชียร์พี่เยอะนะ
มีร้อยแทงร้อย
ผมว่า
มีสิบแทงสิบ
ห่างหายไป30 นาทีแล้วค่อยกลับมา
อ้าวโห คุณตุ้ยออกเซบอกคุณตุ้ยบอกเซบอกน้องครับ
คุณห่างหายไปไหนมา
อ้าวว่าไง ไม่ไป คู่นี้ผมแม่งไม่รู้จะบอกไงครับเก่งทั้งคู่ครับ ดีกรีนี่แชมป์ วงการนี้ไม่แตกกันยากพูดจริง
ตาสองเปลี่ยน
ไปสองพิเศษครับจอยหนึ่งครับดาซิมคุณอ้นครับพบกับ คุณต้วนชานิเล่ครับ งามวงวานงามวงวาน งามวงวาน
ต้น
งามวงวานครับดาร์กไซด์ครับกาย
เชียร์นะเชียร์นะ เพราะว่าพี่แพ้โอ้ตลอด
ไม่รู้ครับไม่รู้จะเชียร์ใครยังไง
สู้นะสู้นะ
กองเชียร์เยอะกองเชียร์เยอะกองเชียร์เยอะ
สู้ไอ้อ้นไม่ได้เพราะฉะนั้นต้น ฆ่ามัน
สายบุก
ฆ่ามัน
ตัวแทนสายบุกนะครับตัวแทนสายบุก
สู้นะฆ่ามัน
เราเล่นอ้น
ต้องเรียกว่าอย่างนั้นเลย
เรื่องอะไรแฟนเรานะ
อ้าวคุณต้นคุณต้นขู่คุณต้นขู่ คุณต้นขู่
ต้นเอายังอ่ะกิ้ง
อ้าว เรา คุณต้นฮาเป้งครับคุณต้นฮาเป้ง
เราหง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 
โอ้โหคุณต้นกายขู่แม่ มันกระซิกกระสันแล้วกันเด็กจริง
แม่งแค่เดิน
ๆเจ็บปวดอยากจะดื่มเลือดเหลือเกิน
แค่ทำอะไรมันไม่ได้แค่นั้นเอง
ดาซิ
ได้เป็นแชมป์ร้านข้าวนะ
เลือดดาซิมมันหวานคุณต้นบอกว่าเลือดดาซิมมันหวาน
สู้เคสไม่ได้นี่แชมป์ร้านเค
สมาธิมาครับสำหรับเกมสุดท้ายครับเกม final Championship ครับ
แล้ว
แชมป์ร้านข้าวนะครับ
คุณต้วนหลอกครับไม่หลงครับสำหรับอ้น
เอ้า
Yoga Water
โอ้ชิตโดนต่อยต่อยต้นสู้ต้น
จะหลอกจะหลอก
โอ้เยี่ยมมากต้นโอ้แม่งมัน
เขกหัวไปครับทุ่มไป
โอ้ มันที ฆ่ามัน
ว่าไง
โอ้
โอ้ย ศึกมาครับดาวใจคุณต้นจะไม่พลาดดอกไปสองครับ
แม่งเลย
การวัดของคุณต้นนี้ได้ผลตลอดนะครับ
ต้น
สังเกต วัด
โอ้
ติดโดนนี่เกิด
ย
damage ถึง3 ครั้ง
เอ้ย
ว่าไงโอ้โหคุณอ้นนี่แสนรู้ครับแสนรู้จริงๆ โอ้โหจะทำเขา ถึงจะหลอด โอ้โห ไม่คุ้มครับหน้าดุ้ง หน้าดุ้ง โอ้โห คุณต้วนโดนไฟหน้าดุ้งกลับบ้านเลยครับโอ้โหจังหวะนี้ คุณต้วนยังไม่ รู้สึกแบบ โดนไป 3 ดอก3
อุ้ย
ดอกติด cancel ยังไม่ดี โอ้โห คุณอ้นเล่นใส่แล้วจุ่มชิ้นเลยครับวัดต่อยวัดต่อยชนต่อยตีจากวงนอก
ต้องนิ่งแล้วแหละ สู้ โอ้ยไม่นิ่ง
เล่นกับเชือก เล่นกับเชือกครับคุณอ้นบอกไม่เอาคุณเอา
เอา
ไม่เป็นไรโอ้โหสวยครับ
เอาแล้วเอาไหมไม่หลักหลุดเหมือนผมมาแหละคือมัน
โอ้โห
ทำอะไรไม่ได้มันก็
ตอนนี้ครับเกตคุณอ้นก็มีเต็มนะครับ รอเวลาอยู่ครับ
เอาวัน
ว่าไง
เอา
ว่าไงว่าไง พูดอะไร
เฮ้ยตัวใจเย็นๆกูลงกับมึงเยอะ
โอ้
ใจเย็น
ต้องบอกว่า
โอ้คิดเหมือนกัน
นี่คือการแข่งขันครับแหมเหมือนจังหวะนี้เหมือนสอนเชิงกันเลย
แพ้ไปเลย
คุณต้วนครับ
ไอ้กูถอยรถมาแล้วแต่กู
สายหน้าเรียกสมาธิกลับมาสำหรับเกมเลข2ครับแบตชิง Championship ครับ
ใจเย็นใจเย็น
Street Fighter Championship Final จริงๆแล้วใครจะเป็นแชมเปี้ยน
โอ้ยสุดแล้วว่ะนี่โกงโหนี่โกงมากเลย
เพจหน้าครับบอกเลย
ไอ้น่ะ
คุณต้วนว่าไงโอ้โหคุณต้วน
ต้นเชือกต้นสู้
แหมกองเชียร์คุณต้วนเยอะครับ
โอ้โห
สวยครับ
เยี่ยมเยี่ยมโอ้ one two โอ้
ว่าไง
one two three โอ้เอา โอ้ย
ว่าไง
เอา
โอ้โหไม่คุ้มครับในจังหวะนี้สำหรับคุณต้วน
โอ้ย
โอ้โห ที่ส่งรอบตัวจริงครับแต่ว่าคุณอ้น
เฮ้ยพี่สามได้ 5เกมหรือ 2 ใน 3เนี่ย
เจอเคาน์เตอร์ โอ้โห ไม่เร่งไม่รีบครับ โอ้โห
เหมือนของโดนเลย
โอ้โหคุณนุ้ยบอกว่า
เหมือน
สามได้5 เกมเลย 2 ใน
ของโดนเลย
3ครับ
คุณดูคู่นี้เหมือน replay ที่คุณเจอมาเลย
ออกไม่ได้
โอ้โหคุณนุ้ยบอกเข้าไม่ได้ ดูเกมต่ออุ้ยนี่แมตช์จริงๆนะ
ล็อกว่าจะล็อกว่า
สวยงามครับแก้เกมไม่ได้สวยมากครับคุณต้วน
เยี่ยมเยี่ยม ต้น ต้น เอาวัน นั่น
ถือว่า เป็นอีกหนึ่งวงการของวงการเกมต่อสู้นะครับแหมที่
ไม่เล่นอย่าบ่นครับไม่เล่นอย่าบ่นครับ ไอคนเล่นลุ้นอยู่ฮะ
มีตัวประหลาดเข้ามา
ลุกโอ้โหไม่โดน
โอ้ ไม่โดนเนี่ย
ว่าไง
เฮ้ยเฮ้ย
ว่าไงสา
โอ้ เชี่ย
ภาพไหมสาภาพโอ้โหโดน
โอ้ยตามไป
เฮ้ย
ครับ
โดนไฟเนี่ย
ผมไม่กระถูก
ยังไม่
มันไม่
กระโดด
สาภาพครับยังสูสี
แบงค์ ใจเย็นใจเย็นต้วน
ต้นต้นวิ่งต้น
ดาซิมก็ไม่สนครับเล่นกับเชือก
ซุปเปอร์เต็มแล้ว เอ้ย
โอ้ย
ตูด
พลาดไปนิดเดียวครับ
ไอ้เหี้ยกูดูไม่ได้ว่ะ
เอ้า
กูเล่น
เฮ้ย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 
ต้องยอมรับว่า ได้ครับ
พี่ใจพี่ยกดิ เฮ้ย3 ใน 5 3 ใน 5
โอ้โห ไม่ต้องบอกว่าแหม่ม ไม่เชื่อคุณอ้นเขามีอะไรจะบอกไหม
เราเล่น
คือเนื่องจากผมเป็นคนจัดงานเองและผมได้เองนะครับ ผมจะให้ เงินที่2และที่3ไปคนละ50 50
โอ้โห
ผมให้เงินรางวัล
โอ้โห มันต้องอย่างนี้ดิ
แล้วตกรอบแรกได้
ประกาศ ครับโอ้โห คุณอ้นโชว์
อื่นไม่มีแต่แล้วนี่
น่าสนใจครับสำหรับแชมป์ล่าสุดนะครับคุณอ้นนะครับ Championship นะครับโอ้โหพิกัด Street Fighter ต้องบอกว่า